ท้าให้อ่าน The Reading Hero วันนี้กับน้องๆสุดน่ารัก
น้องเข้ามา อุ้ย
เออ ไม่น้องแล้วมั้งครับ วันนี้สนุกแน่กับเรื่องราวของสัตว์แปลก หมอแปลก เอ หรือว่า หมอสัตว์แปลก เอาล่ะครับได้เวลาผจญภัยกันแล้ว เราตามพี่กบไปสนุกกันเลยดีกว่า
หืมอะไรฮะเนี่ย สันหลังเลยนะฮะ กี่ข้อฮะเนี่ยโอ้โหไม่ <laughs> สวัสดีครับ นี่คือท้าให้อ่าน The Reading Hero ครับ วันนี้พี่กบพาน้องๆมาพบกับสัตว์เลี้ยงที่ไม่ธรรมดา นั่นก็คือสัตว์แปลกครับ นี่ฮะ หน้าตาแบบนี้ฮะ แต่ว่าเมื่อพวกเขาป่วยครับ สัตว์แปลกเหล่านี้ใครจะรักษา วันนี้เรามาไขปริศนาและเรียนรู้ร่วมกันครับ มา เงา
และนี่คือคู่หูนักอ่านที่จะมาร่วมผจญภัยไปกับเรา พวกเขาชื่นชอบสัตว์แปลกมาก น้องเทมโป้และน้องดีดีครับ
Pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง แล้ว Exotic Pet คืออะไร สวัสดีครับ ผมชื่อเทมโป้ งูเหลือมผมก็เคยจับมาแล้วครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเป็นลูกมือของคุณหมอนะครับ เพื่อรักษาสัตว์นะครับ
สวัสดีค่ะ น้องดีดีค่ะ หนูอยากเลี้ยงสัตว์มาก ๆ เลยนะคะ ก็มีหนูแฮมสเตอร์ งู แมงมุม ชินชิล่า แล้วก็ กระรอกบิน แต่ว่าคุณแม่ไม่ให้เลี้ยงค่ะ
เออเยอะขนาดเนี้ยต้องเปิดสวนสัตว์แล้วมั้งครับเนี่ย วันนี้ความชอบของทั้งคู่จะช่วยให้พวกเขาคว้าขุมทรัพย์หนังสือไปให้กับเพื่อนๆมูลนิธิบ้านนกขมิ้นเพิ่มจากเดิม แปดหมื่นสามพัน บาทไปได้อีกเท่าไหร่ ไปติดตามกันเลยครับ พูดถึงสัตว์แปลกน้องๆจินตนาการว่าพวกมันหน้าตาเป็นแบบไหน จริงๆแล้วพวกมันก็คือบรรดาสัตว์ต่างๆที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงอย่างหมาแมวทั่วไป แล้วก็ไม่ใช่สัตว์ปศุสัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้เก็บผลผลิตอย่างหมูเป็ดไก่วัวด้วย จะว่าไปสัตว์แปลกนั้นมีอยู่แทบทุกชนิดเลยละครับแต่ต้องมาจากต่างถิ่นด้วย จะพูดให้ถูกเรียกว่าสัตว์พิเศษเลยก็ได้ เพราะนอกจากต้องใช้ความเข้าใจการดูแลที่พิเศษกว่าสัตว์ทั่วไปแล้วเวลาเจ็บป่วยก็ต้องได้รับการรักษาจากสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะด้วย และถ้าถามว่าทำไมคนถึงนิยมเลี้ยงเจ้าพวกสัตว์แปลกเหล่านี้กันนะ ส่วนหนึ่งก็มาจากรูปร่างหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยแหละครับ ข้อนี้เรามีภาพบางส่วนของเหล่าสัตว์แปลกให้ทายกัน เข้าสู่คำถามข้อที่หนึ่งมูลค่าขุมทรัพย์หนังสือภาพละ หนึ่งพัน บาท
คำถามข้อที่หนึ่งสำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้นะครับ ในข้อนี้ขอตั้งชื่อว่าข้อ Who am I ฉันคือใครต้องตอบให้ได้ ทั้งหมด หก ชื่อด้วยกัน ตัวเงินตัวทอง เม่นแคระ งู สล็อต กิ้งก่า หนูแฮมสเตอร์ ภาพแรกฮะพามไม่ได้เห็นทั้งตัว เห็นเพียงบางส่วนเท่านั้น และส่วนที่เล็กๆด้วยครับ มาฮะจับเวลาฮะ
นี่ไงกิ้งก่าครับกิ้งก่าครับกิ้งก่า
ตอบเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับกิ้งก่า
ทำไมคิดว่าเป็นกิ้งก่าครับ
เพราะว่าสีสีของมันไม่ไม่เหมือนตัวเงินตัวทองนะครับ
ใช่ค่ะ ที่มันมีแบบแค่สองสามสีแล้วก็เป็นสีแบบแบบโทนดำๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เหรออะไรออกสีสันสดใสแบบนี้
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ มันก็มีเออเขาเรียกเขาเรียก
อะไรอ่ะ
น้ำหนามครับหนามออกมาจากตัวผมเคยเห็นอยู่ครับกิ้งก่าเป็นแบบนี้ครับ
ว่า ใช่ค่ะ
และนี่คือกิ้งก่านะฮะ ใช่หรือไม่ใช่พามพามถูกต้อ
เย้
ง
นี่คือกิ้งก่า สัตว์แปลกที่เป็นสุดยอดนักพรางตัวครับ ลักษณะเด่นของพวกมันก็คือ ผิวหนังเป็นเกล็ดสีสันสดใส แถมสามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ด้วย
ภาพต่อไปคิดไปพร้อมๆกันครับเด็กๆทางบ้านสิบวินาทีอะไรฮะ
หนูแฮมสเตอร์ หนูแฮมสเตอร์
อะไร
หนูแฮมสเตอร์แน่นอน
หนูแฮมสเตอร์
ตอบเลยเหรอตอบเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มีเวลาอยู่นะมีเวลาอยู่นะ
ใช่หนูแฮมสเตอร์ชัวร์ หนู
ฮะ
อ่าลองดู
แฮมสเตอร์ชัวร์ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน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 ดีกว่า
อ่าต้องติดตรงนี้นี่ต้องติดตรงนี้
ทำไมอ่ะ
อ้าว ทำไมจู่ๆถึงจะเปลี่ยนคำตอบซะละครับน้องเทมโป
เพราะว่าดูดูตรงนี้มันมีเส้น
อ่านี่ไง
เนี่ยมันมีเส้น
เออ
ไม่แต่ว่าถ้าเป็นเม่นแคระมือมันจะไม่มีหนังนะ หนูแฮมสเตอร์มือมันจะมีขน
ดีๆมั่นใจว่าเป็นหนูแฮมสเตอร์
ใช่ค่ะ
ดูจากมือตรงนี้แต่ว่าเม่นแคะไม่ทันแล้วหมดเวลาแล้วตอบมาแล้วด้วยอ่ะมาลุ้นกันว่าเป็นหนูแฮมสเตอร์หรือว่าเม่นแคระหรือไม่ใช่ทั้งสองอย่างและข้อนี้คือถูกต้องโอ้โห
หนูแฮมสเตอร์ เป็นสัตว์แปลกประเภทสัตว์ฟันแทะครับ ตัวเล็กอ้วนๆป้อมๆ เห็นมือเล็กๆแบบนี้ แต่หยิบอาหารกินได้คล่องเลยล่ะครับ แถมมีแก้มแบบพิเศษที่ใช้ตุนอาหารได้ด้วย
อ่ะตัวต่อไปนะฮะ Who am I ภาพต่อไปมา
โอ้
แม่นแม่นแม่นแคระค่ะแม่นแคระแม่นแคระเลยค่ะ
เม่นเม่นแคระครับเม่นแคระครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบเลยเหรอ
แน่นอนครับ
ตอบเลยค่ะ
ตอบเลยครับ
ทำไมคิดว่าเป็นเม่นแคระเนี่ย
มันมีหนาม
เพราะว่ามันมีหนามครับเห็นได้ชัดเลยครับ
ใช่และสีมันก็เป็นแบบสีแม่นแคระเลย
สีเม่นแคระเป็นไงครับ
ใช่ครับ
มันจะออกน้ำตาลน้ำตาลดำๆแล้วก็สีขาวๆหน่อย
แล้วก็หนามที่ออกมาเป็นสีขาวครับ
เคยเห็นที่ไหนดีๆเห็นที่ไหน
ใช่ค่ะ เห็นที่ฟาร์มค่ะ พอดีเขาเลี้ยงแม่นแคระแล้วหนูก็เลยอยากลองจับก็เลยได้จับค่ะ
แล้วตรงนี้มันจะลักษณะไงฮะ
มันคล้ายๆแบบกิ่งไม้กิ่งไม้แหลมๆที่มือแต่ก็ไม่ได้เจ็บมากค่ะ
มันก็จะเป็น
อ๋ออ่ะมาฮะ เฉลยฮะ ถูกต้อ
เย้
ง
เม่นแคระเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กมีเอกลักษณ์คือหนามแหลมๆทั่วตัวแต่พวกมันสลัดหนามมาทิ่มเราไม่ได้หรอกนะครับเวลาอยากป้องกันตัวมันก็จะขดตัวม้วนเป็นกลมๆดูน่ารักสุดๆ
ภาพต่อไป Who am I ฉันคือใครฮึบ
ตัวเงินตัวทองตัวเงินทองตัวเงินตัวทองค่ะ
ตัวเงินตัวทองครับ แน่นอนครับ
ตอบเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ผมเคยเห็นตัวเงินตัวทองแถวๆบ้านมันลายเป็นแบบขาวดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ
น้ำตาลน้ำตาล
ลักษณะแบบนี้เลยนะ
แน่ใจครับใช่ครับแน่ใจครับ
อ่ะดีๆอ่ะ
ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านค่ะ
เฮ้ย
เข้าบ้านเลยค่ะ
เข้าบ้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ มันโดนบ้านอื่นไล่มันเลยเข้ามาแอบในบ้านหนู แต่ว่าตอนที่หนูเรียกแม่มาดู แม่ไม่เชื่อ และแม่ก็มาช้าเกินไปมันเลยหนีไปแล้ว
โอ้อะลองดูนะฮะว่าการสังเกตจากประสบการณ์จริงนั้นใช่หรือไม่และนี่คือตัว
ตัว
อะไร คือ อ่าถูกต้อง
ตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์เลื้อยคลานมักจะอาศัยอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำด้วยความที่ระบบย่อยอาหารมีความเป็นกรดสูงบวกกับมีแบคทีเรียที่สามารถย่อยซากสัตว์ได้โดยเฉพาะ ทำให้พวกมันเป็นนักล่าที่ช่วยกำจัดซากสัตว์ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ ดูน่ากลัวแต่มีประโยชน์สุดๆข้อนี้ตอบถูกทั้งสี่ภาคก็รับไปเลยครับขุมทรัพย์หนังสือให้เพื่อนๆมูลนิธิบ้านนกขมิ้น สี่พัน บาท เอาล่ะครับทำความรู้จักสัตว์แปลกกันไปบ้างแล้วแต่ละตัวมีความน่ารักและมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งการจะตัดสินใจเลี้ยงสัตว์เหล่านี้นอกจากความชื่นชอบในรูปร่างหน้าตาของมันคนเลี้ยงก็จำเป็นต้องดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพวกมันให้ดีด้วยทั้งเรื่องอาหารที่อยู่รวมไปถึงการพาไปรักษาเมื่อเจ็บป่วยซึ่งคนที่ทำหน้าที่ดูแลรักษาสัตว์แปลกเหล่านี้ก็คือ หมอสัตว์แปลกครับ ปอลอหมอไม่ได้แปลกแต่แค่รักษาสัตว์แปลกเฉยๆเขาคนนั้นก็คือพี่หมอวีสัตวแพทย์สุดเท่คนนี้เลยครับ
พี่หมอเราอยากรู้นะฮะว่าพี่หมอรักษาสัตว์แปลกมากี่ปีแล้วครับ
ถึงวันนี้ก็ ยี่สิบ ปีแล้วครับ
โอ้ยี่สิบปี
หนูอยากรู้ว่าแล้วหมอวีเคยรักษาสัตว์อะไรมาบ้างเหรอคะ
โอ้เยอะมากครับเยอะมาก
เออน่าดี เช่นอะไรอ่ะ
ก็หลักๆก็จะเป็นพวกงูนะครับเต่านะครับลิงนกต่างๆแล้วก็เป็นพวกตัวเงินตัวทองครับ
โอ้สัตว์แปลกที่อยู่ในความทรงจำเลยครับพี่หมอ
ครับผมก็จะเป็นเคสงูอนาคอนดาครับ
งูอนาคอนดาอ๋อที่ตัวเล็กๆเท่านี้เหรอ
ใช่ครับ <laughs> อันนั้นหางมันครับ
อ๋อ ตัวเท่าไหนอะพี่หมอ
หกเมตรครับตัวนั้น
หกเมตรก็เท่าบ้านประมาณอ่ะบ้านทาวน์เฮาส์อ่ะยาวบ้านทาวน์เฮาส์นะ
ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้โต๊ะนี้ยังสั้นเกินไปแต่ตอนผ่าตัดเราเสริมครับเราเสริมต่อ
เอาแล้ว อ๋อเหรอ
ครับผม
แล้ววันนี้มีสัตว์แปลกที่คุณหมอต้องดูแลรักษาไหมครับ
ครับมีครับเดี๋ยวเราจะมีน้องคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บมานะครับก็ต้องทำแผลกันทุกวันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นตัวอะไร
ครับ อืม น้องเข้ามา อุ๊ย อุ๊ย
ระวังระวัง อืดจะ
คุณหมอนี่เราจะทำอะไรครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวเราจะทำแผลกันครับเพราะว่า
อืม
เมื่อประมาณสองวันที่แล้วผมทำการเย็บแล้วก็รักษาแผลให้เขาเรียบร้อยแล้ว
อืมอันนี้จะล้างแผล
ครับผม ใช่ครับก็คือล้างแผลปิดแผลเหมือนเดิม
แล้วน้องเขาไปโดนอะไรมาเหรอคะ
ก็โดนรถที่เขาแยกพื้นถนนนะครับก็คือทำลายพื้นถนนนะครับเจาะลงไปโดนน้องข้างล่างพอดีซึ่งน้องอยู่ใต้ปูนพอดี
อืม อืม
นะครับก็เลยมีคนเห็นแล้วก็สงสารนะครับก็เลยนำส่งมา อันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมฉีดยาก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ฉีดยาฆ่าเชื้อใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับเป็นยาปฏิชีวนะแล้วก็เป็นยาลดอาการอักเสบนะครับ
บ๊ายบาย
<laughs>
หายไวๆนะ
ถ้าสมมติเจอเขาอยู่แบบนี้โดยไม่มีใครน้องๆก็ไม่ต้องบ๊ายบายเนาะ
ครับถ้า
บอกผู้ใหญ่เ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยเจองูนี่เดินให้ห่างเลยนะครับ
นาะ
วิ่งสี่คูณร้อยเลยครับ
ครับเท่าไหร่ก็ได้ครับวิ่งให้เร็วเลยครับผม
เออแล้วคุณหมอคะวันนี้คนไข้หมดแล้วเหรอคะ
ยังมีครับ
มีเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับจะเป็นน้องสุนัขจิ้งจอกครับอันแน
เฮ้ยเห็นแต่ในการ์ตูนเนาะ
่ เดี๋ยวหนูอ้อมมาทางนี้ดีกว่าลูก
โอ
อ๋อดูเขา
้
อ่า
น่าสงสัยนะเนี่ย
เขาก็คือของธรรมชาตินั่นแหละครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้สัตว์เลี้ยงนะครับเขาเป็นสัตว์ป่า
เนอะ อืมอืม
แล้วตัวนี้มาจากไหนนะครับ
ครับตัวนี้เป็นสุนัขจิ้งจอกที่เราเรียกว่า Golden Jackal ครับมาจากทางกรมอุทยานแห่งชาติส่งมา
อ่า
น้องได้รับบาดเจ็บโดยการถูกรถชนมา
อ
ครับผมื
ม
แต่ว่าเราได้ทำการผ่าตัดไปแล้วเรียบร้อยสุดท้ายถ้าหายแล้วเราก็จะนำส่งกรมอุทยานต่อไป
อืม
ครับก็เราจะทำการให้น้ำเกลือในชั้นใต้ผิวหนังนะครับ ก็จะไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ต้องรอนานก็ให้ได้รวดเร็วนะครับ ในสุนัขและแมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมครับชั้นใต้ผิวหนังค่อนข้างเยอะถ้าเราให้น้ำเกลือด้วยความรวดเร็วเนี่ยเราสามารถให้ผ่านชั้นใต้ผิวหนังได้เลย
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าถ้าเป็นในมนุษย์ใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะเราไม่มีชั้นใต้ผิวหนังเราก็ต้องให้เข้าหลอดเลือด
อ๋อ
ครับ
อย่างที่ได้เห็นกันไปนะครับ การเป็นหมอสัตว์แปลกต้องรักษาสัตว์หลากหลายชนิดเลยทีเดียว นอกจากความรู้ความชำนาญในสัตว์แต่ละชนิด ก็ต้องอาศัยใจที่กล้าหาญด้วย เพราะสัตว์บางตัวก็ใจดี บางตัวก็ดุดันไม่เกรงใจใคร เวลารักษาสัตว์เหล่านี้ คุณหมอก็เลยจะต้องมีเทคนิคและวิธีการรักษาที่แตกต่างกันออกไปด้วย เพื่อให้เหมาะสมและเป็นผลดีต่อสัตว์แต่ละตัวมากที่สุด คำถามข้อนี้มาลองคิดกันดูครับ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำในการรักษาสัตว์แปลกที่ป่วย เข้าสู่คำถามข้อที่สอง มูลค่าขุมทรัพย์หนังสือรวม หกพัน บาท
คำถามข้อที่สองสำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้นะครับในข้อนี้เป็นการทดสอบเบื้องต้น
โอเค
สำหรับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเป็นสัตวแพทย์ตอบง่ายๆทำหรือไม่ทำ
โอเคค่ะ
ข้อแรก ทำหรือไม่ทำ เวลาเต่าป่วยให้นำเต่าไปแช่น้ำแล้วก็ตากแดด
หนูว่า ทำนะคะ
อ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าถ้าเอาเต่าไปตากแดดทั้งที่มันป่วยมันอาจจะป่วยยิ่งขึ้นเพราะว่าผิวมันอาจจะแห้งแล้วมันอาจจะแตกหรืออะไรแบบนี้เพราะว่าเต่าถ้ามันเป็นเต่าน้ำมันควรมีความชุ่มชื้นหนูเลยคิดว่าควรทำค่ะ
ควรทำคือไปแช่น้ำ
ใช่เอาไปแช่น้ำแล้วก็ไปตากแดด
ตากแดดอ่าควรทำนะ
ใช่
อ่าเทมโป้อ่ะ
ผมว่าไม่ทำดีกว่าครับ เพราะว่า
เออ
เต่าเนี่ยมันควรหายหวัดก่อนที่ มันจะไป เอ่ออยู่ในน้ำ เหมือนที่มันใช้ชีวิตมาตลอดที่ไม่เคยเป็นหวัด แต่ว่าพอมันเป็นหวัดเนี่ยเราต้องให้คุณหมอรักษาก่อน
ทำไงอ่ะ
น่าจะฉีดยา ลดลดไข้ แล้วก็เวลาตอนที่ให้มันพักก็ให้ให้ลงลงไปในน้ำ
ไม่มีตากแดด
ใช่ครับ
ให้อยู่แต่น้ำ
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคงจะตอบไม่เหมือนกันละทำหรือไม่ทำเวลาเต่าป่วยเป็นหวัดนะครับให้นำเต่าไปแช่น้ำแล้วก็ตากแดดนะครับดีๆตอบว่า
ทำค่ะ
เทมโปตอบว่า
ไม่ทำครับ
และคำตอบครับคือ ทำถูกต้อง
เย้
เวลาเต่าป่วย เราควรนำเต่าไปแช่น้ำแล้วก็ตากแดดนะครับ เพราะเต่าเขาเป็นสัตว์เลือดเย็น ต้องการความร้อนจากภายนอก มาสร้างความอบอุ่นและพลังงานให้ระบบต่างๆในร่างกาย พอตากแดด อุณหภูมิในร่างกายก็จะอุ่นขึ้น ทำให้ต่อสู้กับอาการป่วยได้ และเวลาป่วย เต่าก็กินได้น้อยลง ร่างกายเสียน้ำ พวกมันก็เลยต้องแช่น้ำ เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในร่างกายนั่นเอง
ข้อต่อไป ทำหรือไม่ทำถ้าตั๊กแตนที่เลี้ยงขามันหัก ให้รีบนำไปให้หมอต่อขา
คิดว่าไม่ทำค่ะเพราะว่าตั๊กแตนนะคะมันเป็นสัตว์ตัวเล็ก ถ้าให้หมอต่อขาแค่แบบแค่จับจับประมาณแบบจับประมาณสิบห้านาทีมันก็อาจจะแบบช็อกเพราะมันเป็นสัตว์ตัวเล็กก็เลยเลือกที่จะไม่ทำ
เออเทโป้ฮะทำไม่ทำฮะ
ผมตอบทำครับ อย่างจิ้งจกเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบสัตว์เปลือกเปลือกแข็งนะครับ
เออมันนิ่มๆนี่มันก็งอกใหม่ได้
ใช่ครับมันก็ มันก็นิ่มกันหมดเลยครับ
เออ
จิ้งจกกบอะไรพวกเนี้ยครับมันก็
เออเออเออ
ตัวนิ่มกันหมด
อ๋อเพราะ
มันก็ควรงอกใหม่ครับ แต่ว่าตั๊กแตนเป็นสัตว์ปีกแข็ง
เออ
มันก็เลยไม่น่าจะงอกขาใหม่ได้ ก็เลยต้องให้
เอาละ
เอาต่อขาครับ
เอาตอบไม่เหมือนกันนะคิดว่าแบบนี้นะดูเหมือนทรงไม่เหมือนกันนะครับทำหรือไม่ทำถ้าตั๊กแตนที่เลี้ยงนะครับขาหักให้รีบนำไปให้หมอต่อขาดีๆตอบว่า
ไม่ทำค่ะ
เทมโป้ตอบว่า
ทำครับ
และข้อนี้ครับ ไม่ทำถูกต้อง
เย่
ถ้าตั๊กแตนที่เลี้ยงขาหัก คุณหมอจะไม่สามารถต่อขาให้ได้นะครับ เพราะโครงสร้างของขาตั๊กแตนเป็นสารประกอบไคทิน ที่เมื่อหักแล้วไม่สามารถต่อให้ติดกันหรืองอกใหม่ได้นะครับ
ข้อย่อยข้อที่สาม ทำหรือไม่ทำ เวลาให้น้ำเกลือกระต่าย ต้องให้ที่หู ทำไม่ทำครับ
ไม่ทำครับ
อ่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่าคุณหมอเขาเคยบอกผมว่าถ้าเอ่อให้น้ำเกลือต้องให้ตรงลำตัวครับ
เอ้ย
ไม่ใช่หูครับ หูมัน มันบางๆครับ แล้วก็ไม่ไม่สามารถต่อต่อเข้าไปได้ มันอาจจะทะทะลุก็ได้ครับ
อ้าวเหรอหัวเจาะ
ก็เลยต้อง
อ๋อ
ต้องให้น้ำเกลือที่ลำตัวครับ
ดีๆอ่ะ
ไม่ควรทำค่ะเพราะว่าหูกระต่ายมันบางเกินไปหูกระต่ายมันใสใช่ไหมคะ
ไม่ทำ เออ
เวลาส่องนะคะมันเลยเห็นหนูเลยคิดว่ามันไม่ควรเพราะมันบางเกินไปที่จะ เจาะลงไป
เหมือนว่าจะตอบเหมือนกันเลยนะครับทำหรือไม่ทำเวลาให้น้ำเกลือกระต่ายต้องให้ที่หูครับทำหรือไม่ทำดีๆตอบว่า
ไม่ทำค่ะ
เทมโป้ตอบว่า
ไม่ทำเหมือนกันครับ
ตอบมาแล้วครับเวลาให้น้ำเกลือกระต่ายต้องให้ที่หูคำตอบคือ
คือ
ทำครับ
ทำไมอะคะ
การให้น้ำเกลือกระต่าย ควรให้ที่หูจะดีที่สุด เพราะกระต่ายมีหูที่ใหญ่ คุณหมอจะสามารถมองเห็นเส้นเลือดได้ชัดเจน จึงให้น้ำเกลือได้ง่าย และหูยังเป็นส่วนที่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว การรักษาก็จะไม่ถูกรบกวนนั่นเอง คำถามในข้อที่สองนี้น้องๆสะสมไปเพิ่มได้อีก สองพัน บาท วันนี้ยอดสะสมรวมอยู่ที่ หกพัน บาท ทำให้ยอดขุมทรัพย์หนังสือที่มอบให้กับเพื่อนๆมูลนิธิบ้านนกขมิ้นตอนนี้ขึ้นไปอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วล่ะครับ
สำหรับการตะลุยโลกกว้างวันนี้ครับได้อะไรครับดีๆ
เอ่อสำหรับหนูนะคะ หนูก็ได้รู้จักแบบเวลาในเกมที่ถ่ายภาพอะค่ะ ได้เห็นแล้วก็ได้ลองทายแล้วก็ได้รู้ด้วยค่ะว่าอวัยวะนี้เป็นของสัตว์ชนิดไหนค่ะ
อ่า
อืม
เทมโป้ครับ
ผมชอบข้อที่ให้น้ำเกลือกระต่ายนะครับ เพราะว่าเป็นความรู้ใหม่ในชีวิตผมเลยนะครับ ผมชอบมันมากเลยครับ
ที่ให้ที่บริเวณใบหูนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นี่
เป็นความรู้ใหม่ของผมนะครับ
นี่คือประสบการณ์ของการตะลุยโลกกว้างแบบสัมผัสจริงๆนะครับวันนี้ครั้งหน้าจะไปที่ไหนต้องติดตามชมกันนะครับพบกันใหม่กับท้าให้อ่าน
ใช่ครับ
The Reading Hero ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย